จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอฝากการคำนวณสูตรสองตัวบนระยะสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะแนวทางสองตัวแนวทางสองตัวบนนะคะสูตรคำนวณระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสองตัวบนระยะสุดท้าย ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับสองตัวบนระยะสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะก็สำหรับการจับชุดสองตัวบนนะคะทั้งหมดได้หกชุดนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะจะผ่านหรือไม่ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะหกชุดนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลัก ร้อยนะคะครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกกับหนึ่งนะคะ สำหรับชุดข้างล่างเอาหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่สองครั้งบวกหนึ่งบวกสองนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณโดยกันนะคะ ชุดข้างบนหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกแปด สิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะ แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า สำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยล่างนะคะเลขสาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สองบวกสองนะคะได้สี่ สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง สำหรับการคำนวณสูตรสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขแปดและเลขเก้าและชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลขหนึ่งเลขสองและเลขสี่ผลออกนะคะรางวัลที่หนึ่งสามตัวบนออกมาแล้วสามเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะ เลขเด่นของเรานะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะสองตัวบนในงวดนี้ออกเก้าหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักร้อย ครั้งที่หนึ่งนะคะเลขเก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สำหรับชุดข้างล่าง หลักหน่วยล่างเลขสอง สองบวกเก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้า ยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะได้สามสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง สำหรับการคำนวณสูตรสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลขเด่นเลขหนึ่งและเลขสองและชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสามผลออก สามตัวบนนะคะแปดหนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะสองตัวบนในงวดนี้ออกหนึ่งหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด เจ็ดบวกหกสิบสาม สิบสามบวกหกสิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์ จ้ะสำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยล่างนะคะเลขแปด แปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด สำหรับการคำนวณสูตรสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลขเด่นเลขเก้าและเลขศูนย์และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเด่นเลขสี่เลขห้าและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ด สองตัวบนนะคะออกเก้าเจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด เจ็ดบวกหกสิบสาม สิบสามบวกห้า สิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า สำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยล่างเลขแปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสอง สิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกสองได้ห้า สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์แปดสาม สำหรับการคำนวณสูตรสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขแปดและเลขเก้าและชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขสองเลขสามและเลขห้าผลออกสามตัวบนศูนย์แปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะสองตัวบนออกแปดสาม จ้ะเรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก ร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกห้าได้แปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้า สำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยล่างเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกสาม สิบสามได้เลขเด่นสาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สี่บวกสองนะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดเก้าสาม สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนนะคะคำนวณได้เลขแปดเลขและเลขเก้าและชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขสามเลขสี่และเลขหกผลออกสามตัวบนแปดเก้าสามเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสาม สองตัวบนในงวดนี้ออกเก้าสามนะคะ จ้ะสำหรับสองตัวบนในงวดนี้เก้าสามนะคะคืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะแนวทางสองตัวบนระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาจับชุดด้วยกันนะคะว่าสำหรับ การจับชุดสองตัวบนระยะสุดท้ายนี้การจับชุดของเรานะคะ จับชุดได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสอง สิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง จากสำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยล่างนะคะเลขเก้า เก้าบวกศูนย์ สองครั้งก็ได้เก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองนะคะได้สองสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรสองตัวบนระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขหนึ่งและเลขสองนะคะและชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขศูนย์และเลขสองนะคะท่านผู้ชมสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้แล้วนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเราระยะสุดท้ายนี้การจับชุดทั้งหมดได้หกชุดนะคะท่านผู้ชม ได้นะคะหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สองเก้า สองศูนย์ สองสองนะคะท่านผู้ชม จ้ะ สำหรับการคำนวณสองตัวบนระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมการจับชุดของเรานะคะสองตัวบนในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้ทางเราจับชุดได้ทั้งหมดหกชุดนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะได้หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สองเก้า สองศูนย์ สองสองนะคะท่านผู้ชมทั้งหกชุดนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ